ภาพยนตร์เรื่อง A Moment of Romance ผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เรื่องราวของหนุ่มสมาชิกแก๊งมาเฟียในเกาะฮ่องกง ที่กำลังรับภารกิจขับรถให้กับมาเฟียกลุ่มหนึ่งที่กำลังปล้นธนาคาร เรื่องราวของความรัก และพรหมลิขิตก็เกิดขึ้น เมื่อเขาได้จับผู้หญิงคนหนึ่งไว้เป็นตัวประกันเพื่อหนีการตามล่าของตำรวจ และเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เกิดความรักระหว่างหนุ่มสมาชิกแก๊งมาเฟีย และสาวสวยที่เขาจับตัวเป็นตัวประกัน ในสถานการณ์ที่คับขันแบบนี้ ความรักของทั้งคู่จะจบลงยังไง จะมีอุปสรรคมากมายเพียงใด ภาพยนตร์ที่มีเรื่องราวของความรักที่ไม่ค่อยสมหวัง และถูกกีดกันจากพ่อแม่ของฝ่ายหญิง ภาพยนตร์เรื่องนี้ในอดีตนั้นเคยสร้างปรากฏการณ์ยืนโรงฉายไม่มีกำหนดออกในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังสร้างปรากฏการณ์กระแส fever เพลงประกอบภาพยนตร์หรือซาวด์แทร็กไม่ว่าจะเป็นแผ่นเลเซอร์ดิสหรือแผ่นเสียง และรวมไปถึงคาสเซ็ตขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ห้าถึงหก ล้านชุดกันเลยทีเดียว ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่องนี้ มันกลายเป็นของที่ popular รวมไปถึงพ็อกเก็ตบุ๊กที่เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ A Moment of Romance ผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นำแสดงโดยแอนดี้เหลาตักหว่าหลิวเตอหัว อูเชียนเหลียน ร่วมด้วยอูม่องตะ และเป็นผลงานการกำกับของเฉินมู่เซิง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ